โอ้ hello ทุกคนอยู่กับผมเอง Epehlios นะทุกคนนะซึ่งวันนี้เราอยู่ในแบบ Anime Last Stand เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะก็เขาได้ทำการอัปเดตใหม่มานะครับทุกคนเป็นอัปเดต Overlord นะครับทุกคนนะซึ่งผมก็ยังงงเลยว่าอัปเดตนี้มาได้ยังไงนะทุกคนนะอ่ะ ผมก็แบบ ผมยังทำตัวเก่าไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำไปคือตัวเก่าเนี่ยเห็นไหมสองตัวนี้นะทุกคนนะอย่างไอตัวเนี้ยไอหอกหักไอ ชิโร่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลงคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวผมมาเก็บตกให้อีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนนะอ่ะแล้วเรามาดูหน่อยดีกว่าว่าอัปเดตนี้มีอะไรบ้างนะครับทุกคนนะอัปเดตนี้นะดูที่ Banner Pass ก่อนเลยอ่ะ Banner Pass ยังไม่เปลี่ยนมั้งน่ายังไม่เปลี่ยนหรอกนะเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง นะผมก็ เพิ่ง เขาก็ผมก็เพิ่งกลับมาด้วยนะว่าแบบ สงสัยเลยว่าแบบเฮ้ยอัปเดตอะไรเยอะแยะว่า นะ อัปเดตทุกวันเลยนะทุกคนนะเกมนี้นะครับนะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะใส่โค้ดก่อนเลยดีกว่านะครับทุกคนนะ เขาเพิ่มมานะที่ผมอ่านมานะทุกคนนะหน้าเกมเลยนะทุกคนนะ boss raid นะทุกคนนะ boss raid อันนี้เป็นโค้ดนะทุกคนนะ boss raid นะจะได้350 gem 25 reroll นะครับทุกคนนะอ่ะโค้ดที่2นะครับทุกคน skip bundle นะครับ skip bundle นะ skip bundle เนี่ย มันได้25 skin token นะครับนะประมาณนี้ ส่วนโค้ดต่อไปนะทุกคนนะโค้ดที่3นะทุกคนนะLateUpdSorry ป่ะน่าจะถูกเนาะนะ ถ้าผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะนี่ประมาณนี้เลยครับทุกคนนะโค้ดนี้นะครับนะ ถ้าใครดูก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปก็ได้นะทุกคนนะไอพวกโค้ดอะไรพวกนี้นะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยดีกว่าว่าอัปเดตนี้มีอะไรเพิ่มมาบ้างนะทุกคนนะ ผมขอนี่เลยสุ่มก่อนเลยนะครับทุกคนนะ สุ่มไปนะครับทุกคนแป๊บเดียว นี่ อุ้ย100โอ้โห ดวงดีวันนี้ดวงดีเลยนะครับทุกคนนะ อ่ะอันนี้ top 50ไม่มีอะไรมากเนาะ ไหนมีอะไรมาใหม่ไหมเมื่อกี้เพิ่งได้มา300เนาะมา buff ก็ยังเหมือนเดิมเนาะอยากให้เขาไป buff เพิ่มมากเลยนะครับทุกคนนะก็ไม่รู้ว่าเขาจะเพิ่มมาให้หรือเปล่านะครับ อ่ะไหนดู bundle ดิ bundle skip นี่ bundle ใหม่เขาเนาะครับนะ น่าจะเป็น skin เนาะ ผมว่าน่าจะเป็น skin อันนี้เป็นแอตตานะอันนี้ไม่รู้ว่าตัวอะไรเนี่ย ฮะ ตัวอะไรนี่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนนะอ่ะ bundle นี้เฮ้ยมีตัวใหม่นะครับทุกคนเฮ้ยมาคิมะทุกคนลูดีสเฮ้ย อ่ะลองสุ่มเลยดีกว่านะครับทุกคนนะพูดพร่ำทำเพลงนะเราสุ่มเลยดีกว่านะวี มาคิมะอ่ะสุ่มไล่เลยนะครับทุกคนนะ นี่ ก็จะดูอัปเดตไปเรียงๆเลยนะครับว่า อัปเดตนี้เขาเพิ่มอะไรมาบ้างนะทุกคนนะก็จะทำที่ผมเห็นเท่านั้นนะทุกคนนะส่วนตัวอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังนะครับนะ มาคิมะระดับ ultimate เนาะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เลดอาเชอร์นี่โอ้โห ออกเป็นว่าเล่นเลยตอนที่หานี่ อยากจะบ้านะครับ <coughs> อากาศช่วงนี้ค่อนข้างเย็นเลยนะครับทุกคนนะก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็น่าจะ หนาวน่าดูเลยนะทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพเนี่ยนะครับทุกคนนะ ไหนนี่ได้มากิมะมาแล้วนะทุกคนนะขาดรูเดียสนะ บักรูเดียสนะบักรูเดียสอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห สุ่มต่อไปนะครับทุกคนนะ บักรูเดียสไม่ออกนะเนี่ย เอ้ยรูเดียสออกสักทีนะครับทุกคนนะรูเดียสอยู่ไหนเนาะอยู่เป็นระดับ mythic ธรรมดาเนาะอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนาะแป๊บนึงนะครับนะอันเลราเชอร์อันนี้รูเดียสเนาะรูเดียสไม่มีอีโวด้วยนะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนนะ ไม่มีปัญหาอีกแล้วนะ น้องมาคิมะล่ะเจมาคิมะไม่มีอีโวเหมือนกันนะครับทุกคนนะ stat ก็โอเคอยู่นะผมว่าน่าจะเป็นตัวนี่ลองใส่ดูดิ ไหนอ้าว ไม่มีอะไรเลยนะครับ <coughs> ไหนดูของ EVO ที่เขาอัปเดตอะไรมาใหม่บ้างเปล่านะครับ ยังโหลดช้ามี มาคิมะไอมีไอตัวของไอ้นี่นะครับทุกคนนะ เป็นโปจิตะของเดจินะทุกคนนะแล้วนี่ของอะไรอ่ะน่าจะเป็นรีเคียมป่ะน่าจะเป็นไอ้นี่ เดี๋ยวผมค่อยไปไล่กันอีกทีหนึ่งเนาะไอ้รีเคียมเนาะ ก็ผมยังไม่ได้ทำเลยด้วยซ้ำไปของทางด้านของไอ้ตัว มันชื่ออะไรนะ Golden Experience อ่ะไอตัวนั้นอ่ะชื่ออะไรอย่างเนี่ยแหละ โจโน่โจโน่โจบาน่านะทุกคนน่าจะเป็นร่างรีเควียมนะครับทุกคนนะนี่ไง ลูกธนูรีเควียมนะครับทุกคนนะอะไรลองดูมีอะไรอีกไหมนะ อ๋อไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับทุกคนนะ น่าจะมีแค่2ชิ้นเนาะสำหรับของ EVO มีโปจิตะอ่ะเดี๋ยวเราสุ่ม หาเดนจินะทุกคนนะเดนจิอยู่ในตู้อ่ะเมื่อกี้ผมเห็นเดนจิแวบๆนะทุกคนนะเข้าเดนจิเอาแรมานะครับทุกคนนะ เรามาดูกันหน่อยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาเป็นร่างอะไรนะทุกคนนะแต่เดนจิเนี่ยน่าจะแบบเป็นร่างไอ้นี่ ร่างแบบ คนไอ้ร่าง เลื่อยเลยหรือเปล่านะทุกคนนะเทียนซอแมนเลยหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ เมื่อกี้เห็นเดนจิเข้าบ่อยนี่ไงได้เดนจิแล้วนะทุกคนนะ ดูระดับแร่ลงไปนะไหนเดนจิ สลามเนี่ยตัวผมยังไม่ได้ขายทิ้งเลยนะเก็บไว้นะ เก็บไว้ดูเล่นนี่เดนจินะทุกคนนะนี่เป็นร่างเชนซอแมนเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวกันนะครับทุกคนนะว่ามันจะดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นหน่อยดีกว่านะทุกคนนะไอ้ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรเนาะ น่าจะไม่มีอะไรเอ้ย นี่อะไรอ๋อดิโอ นี่บอส raid นะทุกคนนะบอส raid นี่เป็นบอส raid นี่เอสคานออยู่ตรงนี้นะทุกคนนะเฮ้ย โอกาสได้นะทุกคนนะมีโอกาสได้เอ้ย ของโอเคอยู่นะทุกคนนะดูดิ ของถือว่าไม่แย่นะทุกคนสำหรับ raid นะทุกคนนะ godly raid นะครับทุกคนเนาะ อ๋อไอ้ godly boss to get อะไรสักอย่างนี้นะทุกคนนะก็น่าจะให้เราเอาตัว godly ไปลงนะครับทุกคนนะหุ้ยโอ้หลอดน่าเล่นมากเลยอ่ะแต่มันมีการันตีอยู่แล้วนะทุกคนนะก็40รอบก็เดี๋ยวเราค่อยรีวิวกันนะโอเวอร์ลอดน่าจะเท่เอ้ยตัวนี้อ่ะอีโวยัง อีโวได้ปะ ไหนดูดิ น้องแกมาตั้งแต่อัปเดต1เลยจะไม่มีอัปเดตจะไม่มีอีโวให้หน่อยเลยฮะ ไม่มีอีโวให้หน่อยเลยเนี่ยตัวไหนอยู่นี่เอ้ย ไม่มี โอ้ อ่อนดอยมากเลยนะทุกคนนะนึกว่ามาพร้อมกับท่านผู้นี้แล้วเขาจะ เก่งขึ้นนะไม่มีนะครับ อ่ะ raid มีไหม raid มีอะไรอัปเดตไหม raid ไม่มีเนาะ raid เดิมเนาะทุกคน มีอะไรอีก มีอะไรอีกไหม story ไปไม่ใช่อันนี้ story อ่ะ story มีใหม่ไหม story ไม่มีนะครับทุกคนนะ rate เดิมเท่าเดิมนะครับทุกคนนะโอเค นี่ถือว่าเขาทำมาดีขึ้นนะก็เปลี่ยนอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนเนาะ ประมาณนี้แหละน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนนะเพราะว่าอันนี้ก็เหมือนเดิมเนี่ย Thunder Pass ก็เดิมนะทุกคนนะ ตัวคุยก็เหมือนเดิมน่าจะมีแค่ raid boss ที่เขาเพิ่มเข้ามาให้เนาะทุกคนเนาะตรงนู้นเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเรื่องรีวิวตัวละครเนาะ ก็ตัวละครก็น่าจะมีประมาณนี้แหละแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเพิ่มอะไรมาให้อีกหรือเปล่านะทุกคนนะก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ ตามนี้เลยนะทุกคนนะสำหรับอัปเดตนะทุกคนนะเพราะผมก็จะรีวิวประมาณนี้แหละนะประมาณนี้เลยว่าอัปเดตที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยมีอะไรบ้างนะทุกคนนะก็ตามนี้เลยนะครับนะเฮ้ยอันนี้ก็ยังเหมือนเดิม โอ้ผมก็ยังงงอยู่เลยตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยผมบอกเลยไม่มีใครติดง่ายๆหรอกครับทุกคนเนี่ยไอ้ leader นะทุกคน leaderboard ติดยากมากนะครับทุกคนนะผมลองละ ลง 2-3 รอบ 4-5 รอบยังไม่ติดเลยนะครับทุกคนนะขนาดผมคะแนนนำเขาแล้วยังไม่ติดนะผมก็งงเหมือนกันนะครับทุกคนนะก็เหมือนเดิมนะ เขาก็เปลี่ยน UI อะไรเล็กน้อยด้วยเนาะ shop มีอะไรอ่ะ Shop เหมือนเดิมนะครับทุกคนเนาะตามนี้เลยนะครับนี่เหมือนเดิมอ๋อมีอันนี้เข้ามาเป็น skin token เนาะก็ปล่อยเข้าไปเดี๋ยวเราไปฟาร์มได้เนาะทุกคนแล้ว raid boss ก็เราเป็นสายฟรีเราก็ต้องฟาร์มฟรีๆไปนะครับทุกคนเนาะอ่ะโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนและอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะทุกคน เพื่อที่ผมจะเอาชนะอัลกอริทึมของ YouTube ไปได้นะทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะทุกคนนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน see you again next time เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย